สวัสดีครับ พอดีวันนี้นะครับ ช่างมาทำงานที่บ้านผม แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นช่างที่ทำงานกับผมมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็เสร็จไปแล้วหลายงาน ทีนี้เรามีกางเกงนะครับกางเกงยีนที่สมัยแบบผมแบบเป็นวัยรุ่นเนาะกำลังแบบอ่าสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็กางเกงตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่มาทั้งเรียนหนังสือนะครับ ตอนเรียนมหาลัยก็ใส่นะสมัยเรียนมหิดลเนี่ยก็มีกางเกงสแล็กอยู่ แล้วก็กางเกงยีนเนี่ยเราก็ใส่เที่ยวใส่เล่น บางตัวมันก็ขาดบางตัวมันก็เก่าคุณผู้ชมไอ้อย่างตัวนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นกางเกงสแล็กเดี๋ยวจะให้กับทางช่างนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสได้ใส่กางเกงสแล็กเนี่ยตอนมหาลัยมันก็ยังแบบยังดีๆอยู่นะครับ เห็นหุ่นเท่าๆกัน ก็เลยเอามาให้เลือกนะ อ่านี่คือสแล็กอาจจะมีขนแมวนิดนึงต้องขออภัยนะบ้านเลี้ยงแมวนะครับ <laughs> อ่ะนี่สแล็กนี่ยังดีๆอยู่นะ อันนี้ก็สแล็กเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เมื่อคืนก็นั่งพับเอามาจากในในเขาเรียกว่าอะไร ในตู้นั่งพับนะนี่ก็สแล็กเหมือนกัน ก็ยังใช้ได้แหละ แต่ว่าผมเนี่ยอ้วน <laughs> นะครับน้ำหนักขึ้นแล้วก็หุ่นก็ใส่ไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็เก็บไว้ก็น่าจะไม่มีประโยชน์นะครับ ก็เลยเอามาทำให้มีประโยชน์
ให้ช่าง
อ่ะให้ช่างอันนี้อ่ะพี่ไมตรีสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
นี่ก็เจอกันหลายคลิปนะครับ อันนี้กำลังสร้างร้านอาหารให้ผมอยู่นี่กางเกงสแล็กเหมือนกันพี่แล้วเผื่อใส่ไปงานนะเอองานขาวดำอะไรพวกนี้ได้หมดเลย ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังดีๆอยู่ ตอนเรียนหนังสือผมก็ซื้อเอาไว้ครับ มันก็บางตัวก็ยังใหม่อยู่นะ อ่ะอย่างตัวนี้กางเกงยีนนี่
นี่ใหม่
กางเกงยีนของลีเลย ยังใหม่ๆเลยตัวนี้ผมใส่ไม่ถึงสิบครั้งนะครับ ผ้ายืดด้วยนะครับ ซื้อมาก็น่าจะพันกว่าบาทได้นะครับ มันก็ไม่แพงมากหรอก แต่ว่าเราก็เห็นว่ามันอยู่ในตู้มันไม่มีประโยชน์นะ เพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยเราก็ใส่กันเดี๋ยวนี้ใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าอนาคตจะใส่ได้ด้วย ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะลงแล้วน้ำหนักนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่เลือกเอา อันนี้ก็นี่ก็ยังใหม่อยู่ตัวนี้พี่ดูเลยยังใหม่อยู่เลย
ใหม่ ตัวนี้ตัวนี้ใหม่อยู่เลยครับ
ใหม่กิฟเลยตัวนี้นะครับ พี่ใส่เอวเท่าไหร่สามสองอันนี้เอวยี่สิบเก้า
หมด
ใส่พี่ต้องไปยืดเอาละยืดยืด
เอวยืดเอวเอวยืดเอวยืด
ลดลดน้ำหนักเอาได้ไหม เฮ้ยแต่ขาเนี่ยตัวเท่ากันนะความสูงขอโทษนะพี่นะนี่
ผสมได้กัน
อ่าใกล้กันเลย นี่ เอาวันนี้อาจจะใส่ชุดอยู่บ้านนะคุณผู้ชม
อันนี้อาจจะพุงใหญ่ไปหน่อย
ขออภัยความไม่เรียบร้อยอ่ะอันนี้ใหม่ๆนะพี่นะ
ครับ
พี่เลือกเอา โอเค
ที่
ก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์อ่ะอันนี้โอ้โหคุณผู้ชมดูตัวนี้ก่อน อันนี้
อันนี้
คุณผู้ชม
อย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยดีใส่ดี
อันนี้ต้องบอกว่าปะแล้วปะอีกนะครับ สมัยแบบวัยรุ่นนะด้วยมันมันขาดเป้าด้วย ปะแล้วปะอีกคุณผู้ชม อันนี้คือสมัยแบบไม่ค่อยมีเงินนะ เราจะซื้อตัวหนึ่งก็ต้องคิดหนัก แล้วก็ยีนพวกนี้มันใส่แล้วทนนะ ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของเกงยีนเนี่ยมันมาจากอ่าแบบแรงงานกรรมกร เพราะว่ายีนเนี่ยใส่แล้วทนนะครับ สามารถใส่ทำงานได้แล้วก็มันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร มันถึกอ่ะนะเนี่ยขาดแล้วขาดอีกปะแล้วปะอีกว้ายมีเด็กโป๊ด้วยอันนี้ลูกช่างให้เล่นสระว่ายน้ำที่บ้านได้อันนี้พี่เอาไหมอ่ะขาดขาดอ่ะ
เอาครับ
ชอบใช่ไหมอย่างงี้
ใช่ใช่
อ่ะชอบเลยกางเกงเฟด
ปะปะเนี่ยปะไม่ใช่ว่าถูกๆนะปะ
เออเฮ้ยตัวตัวนี้แม็กไอ้นี่
แพง
Wrangler
นี่แรงเลอร์
เลยขอดู Wrangler หน่อยครับขอโทษนี่ Wrangler เก่าๆเลย <laughs> นี่ก็ปะเยอะ ปะแล้วปะอีกดูดิ นะครับโอ้โหก็ เอาเนาะไม่เป็นไรเนาะขาดขาด
เอาได้ครับใช่
เนาะโอเคจริงๆอ่ะก็แอบใส่ได้นิดนึงแหละแต่ว่ามันก็อ้วนแล้วมันก็อึดอัดเอาไปให้คนงานด้วย
เมื่อก่อนเนี่ยมีคนเอากางเกงใหม่มาแลกกางเกงเก่าแถวบ้านได้นะ
อืม อ่า อ๋อกางเกงใหม่มาแลกอ๋อสมัยก่อนเอาของใหม่มาแลกของเก่าเพราะว่าของเก่าจะแพงกว่า
ใช่ ของเก่าแพง
อ่าแต่ก่อนนี่ต้องบอกว่าเฟดกางเกงยีนนี่สมัยวัยรุ่นตอนนี้ผมแบบ
<laughs> ฮิตไอ้พวกรีวายก็
เออพวกรีวาย
ขาดขาดขาดได้
ต้องมีริ้วต้องมีริ้วตรงนี้ต้องเอาเทียนเทียนลง
ต้องพันพันขึ้นหมด
พี่พี่เคยเอาเทียนลงปะ
<laughs> ใช่ลงเทียน
ให้มันตั้งได้อ่ะเอ
ให้มันตั้ง
อต้องบอกว่าผมมาในยุค เก้าสิบ ที่แบบ เอ่อสมัยวัยรุ่นอ่ะยิ่งขาดยิ่งแพง
เทียนลงให้แข็ง
โอ้โห เทียนร้อยแข็งแล้วก็ยิ่งยิ่งส้นส้นเยินเยินนะ
ใช่
ยิ่งแพง นะครับตัวเก่าจะแพงกว่าตัวใหม่สมัยก่อนเนี่ยพวกรีวายยังไม่มีช็อปเนาะ
แพง แพงมาก
แพงมากของแท้แพงมากแล้วเขาชอบขอ turn เอาขอ turn ไหมเอาตัวใหม่ไปพี่เพิ่มอีกห้าร้อย
ได้ตังค์เพิ่มด้วย
ได้ตังค์เพิ่มด้วย อ่ะยุคเดียวกัน
ใช่
เอายุคเดียวกันยิ่งเซอร์เซอร์แบบนี้นะโอ้โหยิ่งแพง สมัยก่อนนี่ต้องไปหา fade คุณผู้ชม
ขนาดขาดขาดตัวละพันห้าพันแปด
ใช่ใช่ใช่ เอาเหรียญนะพี่นะพี่ยุคยุคพี่เหมือนผมแน่เลยเอาเหรียญมารีดมาทำ
ใช่
fade ให้มันเป็นริ้วริ้วตรงต้นขาเนี่ย
ใช่ ให้มันเป็น
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ไม่ไม่ขาดก็ทำให้ขาดในนิด
อ่ะ โอเคโอเคอันนี้กางเกงขาสั้นใส่ไหม
<laughs> อันนี้อันนี้ใส่
ใส่อยู่เนาะเอออันนี้ก็ถ้าใส่ไม่ได้ก็ให้คนอื่นใส่แล้วกันแล้วก็เผื่อให้ลูกใส่ก็ได้เหลือเพราะลูกก็โตนะ อ่ะเลือกเอาแต่จริงๆให้หมดเลย
ครับผมเดี๋ยว
กี่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปแบ่ง
ไปแบ่งเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัว
สิบตัว เกือบโหลแล้ว
อ่าให้หมดเลยเดี๋ยวฝากพี่ไปแบ่งคนงานที่บ้านด้วยนะครับ โอเค
อ้าว
อ่ะก็ประมาณนี้คุณผู้ชมวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจมาทำคอนเทนต์หรอกตั้งใจเอามาให้แต่เห็นตากล้องนั่งอยู่ด้วยกันอ่ะตากล้อง
เยี่ยมไปเลย
อ่ะดูตากล้องหน่อยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะรู้จักตากล้องคุณผู้ชมนี่เราถ่ายกันแบบเรียวๆนะไม่มีไม้กันสั่นไม่มีไม้เลยดิตากล้อง ต้องบอกให้คุณผู้ชมบางทีเนี่ยเราทำงานนะเราก็ต้องแบ่งปันกันนะฮะแล้วก็บอกบางทีช่างเขาก็ได้ค่าแรงก็จริงแหละแต่บางทีเขาก็ไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพวกชุดใส่สวยๆแบบเนี้ยนะครับเขาก็ไม่ค่อยได้โฟกัสมากมาย นะ อ่ะเอาลองไปใช้ดูแล้วกัน
ครับ
อ่ะตามสบายพี่หยิบไปได้เลย
นี่ไงผมยังใส่ขาดเลย
ใส่ขาเหมือนกัน
ต้องไป insert ไหม
โอเค ไม่ต้องอินเสิร์ตก็ได้นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจอ่ะวันนี้ก็หน้าตายังพอเพิ่งตื่นด้วยวันนี้ ตื่นมาก็จะไปเล่นฟิตเนสก่อนอ่ะโอเคตามสบาย
ครับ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 สวัสดีครับ
ขอบคุณครับวันนี้มาทำอะไรพี่ถามก่อน
เทปูนครับ
เทปูนที่บ้านผมวันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าวันหยุดเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรเข้าไม่ได้
แต่ที่นี่เขาได้
เออเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เข้าไม่ได้วันที่ถ่ายเราเนี่ยหลังจากวันแม่วันหนึ่งคือวันที่สิบสามน้องตากล้องเนาะสิบสามสิงหา
ใช่ใช่
ครับ
ก็คือหมู่บ้านเข้าไม่ได้เสาร์อาทิตย์เราก็ต้องหา
หาเปลือยเลยนะอันนี้อันนี้ไม่ลงอันนี้ลึกไป
งานให้ช่างทำเพราะว่าช่างเนี่ยเขากินค่าแรงเป็นรายวัน
ไม่ได้ โอเคครับ
ถ้าเราไม่หางานหาเลยเขาก็จะแบบ
โอเคเล่นข้างนอกเลยครับ
ไม่มีงานทำแล้วเขาก็ไม่มีตังค์อ่ะ
เดี๋ยวเล่นข้างนอกได้นะครับเนี่ยโดนตัวนี้นี้ไม่เอา
นะครับก็คือเขาเอา เอาอะไรเอาแรงงานเอาเวลามาแลกกับเงินดังนั้นถ้าวันหยุดเขาจะนอนอยู่บ้านเขาก็ขาดรายได้ผมก็ต้องหาแบบเนี่ย
ไปข้างล่าง เอาโดนแล้วอ่ะ มันหย่อนลูกบอลมาขึ้นมาแล้วอ่ะ
มาทำบ้านผมก็ได้มาอ่ะก็นู่นนี่นัดหน่อยเทปูนบ้างซ่อมปั๊มรั่วบ้างท่อรั่วบ้างมาติดตั้งระบบสปริงเกอร์บ้างเออตัดหญ้าบ้างว่ากันไปนะฮะอันนี้ก็คือการเลี้ยงลูกน้องเนาะอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกัน อ่ะโอเคพี่ตามสบายทำงานต่อเนาะ อ่ะวันนี้ก็เพียงเท่านี้คุณผู้ชมแล้วก็ใครที่ติดตามกันก็จำกันได้เนาะอันนี้ก็เป็นบ้านผมสระว่ายน้ำนี้ก็สร้างเองนะครับใครยังไม่เคยดูคลิปสระว่ายน้ำไปดูกันได้เลยเพราะว่าตั้งแต่สร้างมาเนี่ยนะครับยังไม่เกิดปัญหารอยแตกร้าวไม่มีทรุดไม่มีน้ำรั่วไม่มีนะครับเพราะว่าเราทำตามมาตรฐานทั้งหมดเลยนะอ่ะก็ประมาณนี้ใครที่จะ renovate บ้านก็เคยดูคลิปนี้หรือยังผมทุบห้องข้างบนหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอนสองห้องรวมเป็นห้องเดียวห้องน้ำระเบิดใหม่ทำเป็น Walk in closet อย่างใหญ่เลยข้างบนนะครับย้อนไปดูได้นะก็ซื้อบ้านหลังนี้มา renovate ทุบหลายอย่างแล้วก็ทำใหม่หลายอย่างนะครับสระว่ายน้ำเดิมทีไม่มีอันนี้ทำเองหมดนะพื้นทะเลนี้ทำเองหมดลงเสาเข็มตั้งแต่เริ่มเสาเข็มเลยนะครับทำได้หมดนะใครอยากจะอ่า ต่อเติมบ้านก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับโอเควันนี้ขออภัยด้วยจริงๆนะครับหน้าตาไม่ค่อยพร้อมตายังปื้อๆอยู่เลย อ่ะขอบคุณมากๆคุณผู้ชมพบกันใหม่ในตอนต่อไปอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ